กราบสวัสดีเพื่อนทางจิตนิพพานธรรมนะคะ ระนิดาเพียรโคกรวดค่ะ วันนี้ขอโอกาสหยอดกระปุกสะสมบุญนะคะ ก็ขอน้อมกราบบารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกพระบาททุกพระองค์ คุณพ่อพระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ พระธรรมเจ้า พระอริยสงฆ์เจ้าได้โปรดเมตตา ประทับลงที่จิตของลูก มาช่วยเหลือลูกในการสาธยายธรรมในวันนี้ ให้ไพเราะทั้งในเบื้องต้นในท่ามกลางในที่สุดด้วยเถิดเจ้าค่ะ วันนี้ก็จะมาขอสาธยายธรรมในเรื่องของ ความเมตตานะคะ แต่วันนี้จะเน้นในเรื่องของ จะเมตตาลูกอย่างไรค่ะ จริงๆแล้วเคยสาธยายธรรมเรื่องความเมตตาไปแล้วนะคะ แต่วันนี้มันมีจุดหนึ่งที่มาสะกิดตัวเองขึ้นมาว่าแล้วตัวเองอะเมตตาลูกได้ดีแค่ไหน ก็จะขอเล่าเรื่องตัวเองนิดนึงนะคะ ว่ามาปฏิบัติธรรมกับที่บ้านจิตทิพย์อย่างไรนะคะ ก็มาปฏิบัติธรรมด้วยสาเหตุที่คุณพ่อป่วย ลูกป่วยนะคะ ก็มีคนชวนว่ามาสะสมบุญช่วยพ่อช่วยลูก ก็ มาหาพี่วัน แล้วพี่วันก็บอกว่าลูกอายุสั้นนะ คนเป็นแม่หัวใจสลายนะคะ มีสิ่งใดที่เราจะทำเพื่อลูกได้ แน่นอนเราต้องทำทันที พี่วันบอกว่าจะกรรมฐานช่วยต่ออายุให้ลูกได้หรือไม่ เราก็คุยกับลูกว่าเราจะต้องปฏิบัตินะลูกสวดมนต์นั่งสมาธิเพื่อต่ออายุ แล้วปฏิบัติธรรมไปประมาณ 2-3 เดือน พี่วันก็บอกอายุไขของน้องแนนนะคะ ว่าอายุขณะนั้น 79 ปี นั่นก็แปลว่าเราต่ออายุน้องแนนได้แล้ว ซึ่งตอนนั้นตี้เองต้องเล่าว่าเป็นคนที่มาจากคนที่ ผิดศีลผิดธรรม เหมือนคนเกลือกกลิ้งอยู่ในโคลนตม และคิดว่าโคลนตมนั้นเป็นของสวยงาม เป็นของดีเลิศ แต่หลังจากที่มาหาพี่วันแล้วรู้ว่า ลูกอายุสั้น ลูกตีทิ้งทุกอย่าง เพื่อที่จะทำให้การต่ออายุของลูกสำเร็จ ตี้จึงมีความรู้สึกว่าตี้ได้รับความ เมตตาอย่างสูง ซึ่งมาจากคนที่เป็นคนเลวคนหนึ่ง ท่านก็เมตตาให้โอกาส ให้ต่ออายุลูกและพ่อเป็นเบาหวานนะคะ ต้องตัดเท้า แผลพ่อใหญ่มาก น่ากลัวมาก และแผลพ่อก็หาย เรารู้สึกซาบซึ้งในความเมตตานี้เป็นอย่างสูง แล้วก็อธิษฐานจิตว่าเราขอบคุณทุกความเมตตา คุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์ที่เมตตาลูก ลูกจะเมตตาผู้อื่น เหมือนที่ ท่านเมตตาลูก ลูกจะนำธรรมของท่าน ไปบอกต่อสาธยายต่อ ให้รู้ว่าผู้ที่จะบัติจริงนั้น เห็นผลจริง ท่านให้ความเมตตากับทุกคน แล้วต่อมาลูกของตี้เป็นโรคซึมเศร้านะคะ เป็นผู้ป่วยจิตเวช ก็จะมีอารมณ์ สวิงนะคะ ขึ้นขึ้นลงลง ซึ่งมันเป็นเหมือนบททดสอบจิตของเราอย่างหนึ่ง เมื่อลูกไม่ได้ดั่งใจเรา อารมณ์โกรธมันก็พุ่งขึ้นมา แล้ว ก็รู้สึกว่า อ้าว นี่ลูกของเรานะ ทำไมเราโกรธเขาขนาดนั้น เราสัญญากับ เสด็จพ่อองค์ปฐมไว้ว่าเราจะเมตตาผู้อื่น นี่ลูกของเราอ่ะ ทำไมเราเมตตาเขาไม่ได้ มันก็เลยต้องกลับมาดูจิตตัวเอง ว่า เราจะเมตตา ลูกของเราอย่างไร แล้ววันนั้นก็เปิด Facebook ขึ้นมาก็เห็นคำสอนของ หลวงพ่อจรัญ ฐิตธัมโมที่บอกว่า ลูกดื้อ ลูกเกเร อย่าไปด่าลูก ให้แผ่เมตตาให้กับลูก แล้วลูกจะดีขึ้น จริงๆฟังมานานแล้วอ่านมานานแล้ว ไม่เคยซาบซึ้ง เพราะที่ผ่านมาก็คิดว่าลูกฉันทำไมฉันจะไม่รัก ทำไมฉันจะไม่เมตตาล่ะ วันนี้เห็นความโกรธตัวเองขึ้นมา ถึงรู้ตัวเองว่าเราเมตตาลูกไม่ได้จริงๆอย่างที่ตัวเองคิด เราเพียงแค่ต้องการให้ลูกเป็นได้ดั่งใจเราเท่านั้นเอง เราไม่ได้รู้สึกสงสารลูกเลยว่าเขาทุกข์ทรมาน กับการเป็นโรคซึมเศร้ามากแค่ไหน ซึ่งเขาก็เคยบอกว่าเขาไม่ได้อยากเป็นแบบนี้ เขาไม่ได้อยากฆ่าตัวตาย เขาไม่อยากทำร้ายตัวเอง เขาอยากเป็นคนหนึ่งที่มีความสุขเหมือนคนอื่น และวันหนึ่งก็ขอความเมตตากับหลวงปู่วัดป่า หลวงปู่ก็บอกว่า กฎแห่งกรรม มันคือกรรมยังไงล่ะ และนี่ก็คือบททดสอบจิตของคนเป็นแม่อย่างหนึ่ง ว่าคุณจะก้าวข้ามผ่านมันไปได้อย่างไร และทุกวันพระวันโกน น้องแนนก็จะมักมีอาการ ที่ผิดปกติ เขาเรียกว่าจิตดิ่งนะคะ จิตที่จะมีความเศร้า บางครั้งเศร้าถึงกับทำร้ายตัวเอง ถึงกับกินยาฆ่าตัวตาย เราก็เริ่มสั่งสอนจิตตัวเอง แล้วก็แผ่เมตตาให้ลูกบ่อยๆ บ่อยๆ แล้วก็คอยสังเกตอาการลูกว่า ดีขึ้นไหม เศร้าไหม เพราะอารมณ์ที่เศร้าหรืออารมณ์ที่ดิ่งนั้น มันสะท้อนมาที่จิตของเราว่า เราเมตตาต่อลูกได้แค่ไหน ถ้าลูกเศร้าแสดงว่า เรายังเมตตาเขาไม่ได้ และ วันพระที่ผ่านมาก็สังเกตอารมณ์ของลูก ก็อารมณ์ค่อนข้างดีนะคะ ค่อนข้าง smooth นะคะ มีปวดหัวปวดตัวอะไรบ้างเล็กน้อยก็ดูแลกันไปตามอาการนะคะ แล้วก็ขอนำธรรมอีกคำหนึ่งของพระท่านกล่าวไว้ในเรื่องของ การสั่งสอนผู้อื่น แรงๆ เมื่อสั่งสอนไปแรงๆ เราก็จะได้รับแรงสะท้อนนั้นกลับมาทุกครั้ง เปรียบเสมือนเปิดน้ำจากก๊อกน้ำแรงๆลงไปในแก้วน้ำ น้ำก็กระเด็นออกจากแก้วหมด ไม่สามารถที่จะเติมน้ำลงไปในแก้วนั้นให้เต็มได้ แต่เมื่อไหร่ที่ลองเปิดน้ำเบาๆเบาๆให้ค่อยๆไหลริน แล้วสุดท้ายน้ำก็จะเต็มแก้ว ท่านจึงเปรียบสิ่งคำสอนนี้เหมือนว่า ลูกหลานของเรา ค่อยๆสอนเขาด้วยความรักด้วยความเมตตาอย่างแท้จริง เขาก็จะค่อยๆฟังเราและปรับจิตปรับใจ ให้เป็นคนที่ดีให้คนที่มีเมตตาต่อผู้อื่น ได้ โดยในที่สุดนะคะ ซึ่งวันนี้ตี้ก็เห็นแล้วจากประสบการณ์ตัวเองว่าเป็นอย่างไร จึงนำ ธรรมนี้มาบอกต่อและก็เผยแพร่ต่อ ตี้ก็ต้องขอกราบขอบพระคุณทุกความเมตตาของคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์ที่ทำให้ตี้มี ที่ยึดเหนี่ยวทางจิตใจอย่างแท้จริงนะคะ ถ้าไม่มีคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นที่ยึดเหนี่ยวทางจิตใจ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าสภาพจิตของคนเป็นแม่ที่มีโรคเป็นโรคซึมเศร้านั้นจะเป็นอย่างไร ก็ขอกราบโมทนาสาธุกับทุกท่านนะคะ บุญกุศลนี้ขอน้อมถวายแด่ทุกพระบาททุกพระองค์ และก็ขอพระเมตตาแผ่บุญกุศลนั้นไปให้ถึงท่านเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายของเหล่าลูกหลาน ลูกรณิดาเพียรโคกกรวด ลูกภูชิตาเพียรโคกกรวด ให้มีปัญญาให้มีดวงตาเห็นธรรมด้วยนะคะ วันนี้ก็ขอจบการสาธยายธรรมแต่เพียงเท่านี้ค่ะ สาธุค่ะ
สาธุค่ะ สาธุค่ะ